คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องชาวเชียงใหม่ก็เตรียมต้อนรับนักวิ่งนะคะจาก แปดสิบ ประเทศที่จะมารวมกันกว่า เจ็ดพัน คนในรายการแข่งขันวิ่งเทรลโฮก้าเชียงใหม่ไทยแลนด์ by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งงานนี้นะคะเขาจะจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงแปด ธันวาคมนี้ที่สวนสาธารณะอบจเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็คาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท ประเทศไทยนะคะได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าโดยทรัพยากรนี้ค่ะไทยตั้งชื่อให้ว่าเป็นทองคำสีเขียวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและสร้างรายได้ใหม่โดยมีกิจกรรมวิ่งเทรลโฮก้าเชียงใหม่ไทยแลนด์ by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของ Sport Tourism ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงกีฬาระดับโลกการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หนองเขียวนับว่าเป็นครั้งที่ ห้า นะคะโดยได้มีการเปลี่ยนชื่อจากดอยอินทนนท์ไทยแลนด์ by ยู ที เอ็ม บี เพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่ใหม่และยังคงสถานะเป็นหนึ่งในสามสนามเมเจอร์ของโลกในปฏิทิน ยู ที เอ็ม บี World Series สองพันยี่สิบสี่โดยปีนี้ค่ะทำการแบ่งประเภทของการแข่งขันออกเป็น ห้า ประเภทนะคะได้แก่ หนึ่งร้อย เมตรประเภททรานอิน หนึ่งร้อยหกสิบ ระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรผ่านดอยอินทนนท์อุทยานออบขานและปุยสุเทพปุย หนึ่งร้อย กิโลเมตรประเภท Elephant ร้อย ระยะ เก้าสิบสี่ กิโลเมตรผ่านดอยสุเทพปางช้างแม่สาห้าสิบ กิโลเมตรประเภทม้ง ห้าสิบ ระยะ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรผ่านตลาดม้งวิถีไทยภูเขา ยี่สิบ กิโลเมตรประเภทสุเทพ ยี่สิบ ระยะ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเส้นทางในอุทยานสุเทพปุยในส่วนของระยะ สิบ กิโลเมตรประเภท เจ ดี สิบ นะคะระยะ สิบสอง กิโลเมตรรอบดอยสุเทพทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็เตรียมพร้อมจัดงานโดยร่วมมือกับอาสาสมัครชาวบ้านจาก ยี่สิบ หมู่บ้านและนักศึกษามีผู้เข้าร่วมกว่า หกพันแปดร้อยเก้าสิบ คนนะคะจาก แปดสิบ ประเทศซึ่งก็คาดว่างานนี้นะคะจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท